สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ลุงก็จะนำเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาสรุปแบบย่อนะครับเพื่อจะได้ง่ายต่อการจดจำและการทำความเข้าใจ ในระยะเวลาที่ ไม่นานนักนะครับเพื่อคนที่สนใจในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมหรือผู้ที่กำลังจะนำไปใช้ในการสอบเข้าศึกษาต่อหรือ สมัครงานที่เกี่ยวกับวงการราชการต่างๆนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับแรกหรือฉบับที่1นั้น จัดทำขึ้นในพ.ศ.หรือใช้ในพ.ศ. 2504 จนถึง 2509 นะครับ เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติที่มีระยะเวลาใช้งาน 6 ปี ฉบับที่1นะครับมีระยะเวลา 6 ปี จะมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นหลัก โดยเฉพาะการลงทุนสร้างและพัฒนาเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน เช่นถนนรถไฟเขื่อน ไฟฟ้าประปาระบบชลประทานระบบโทรคมนาคมและสาธารณูปการอื่นๆแต่ จะไม่มีการกล่าวถึงแผนงานด้านการพัฒนาสังคมเลย เพราะเหตุนี้ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่1จึงยังไม่มีคำว่า และสังคมต่อท้ายในชื่อแผน เหมือนแผนพัฒนา สังคมหรือแผนพัฒนาฉบับอื่นๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการพัฒนาตามแนวทางดังกล่าวนั้นทำให้เกิดปัญหาช่องว่างของการกระจายรายได้และปัญหาคุณภาพชีวิตของคนในชนบท แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่2 พ.ศ. 2510 ถึง 2514 แนวทางการพัฒนาตามแผนพัฒนาฉบับที่2ยังคงมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นหลัก เหมือนกับแผนฉบับที่1แต่ได้เริ่มพูดถึงความสำคัญของกระจายความเจริญไปสู่ส่วนภูมิภาค โดยเฉพาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเขตทุรกันดาร และ ห่างไกลความเจริญ และได้มีการพูดถึงเรื่องของการพัฒนาสังคม บ้างเล็กน้อยในฉบับนี้ ข้อสังเกตนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจ แห่งชาติฉบับที่ 1 พ.ศ. 2504 จนถึง 2509 และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2510 ถึง 2514 จะมุ่งเน้นการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ด้านการลงทุนและกระจายการพัฒนา โดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนน รถไฟ เขื่อน ไฟฟ้า ประปา ระบบชลประทาน ระบบโทรคมนาคม และสาธารณูปการอื่นๆ เป็นต้น แต่การพัฒนาตามแนวทางดังกล่าวนั้น กลับทำให้เกิดปัญหา ช่องว่างการกระจายรายได้ และปัญหาคุณภาพชีวิตของคนในสังคมชนบทเกิดขึ้นนะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 3 พ.ศ. 2515 ถึง 2519 แผนพัฒนาฉบับที่ 3 นี้ยังคงมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นหลัก แต่ได้ให้ความสำคัญกับการรักษาเสถียรภาพทางการเงินมากขึ้น และให้ความสำคัญกับการพัฒนาสังคม การลดอัตราการเพิ่มประชากร และการกระจายรายได้ควบคู่กันไปด้วย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 4 พ.ศ. 2520 ถึง 2524 ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ฉบับที่ 4 นี้ เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินระหว่างประเทศ วิกฤตการณ์น้ำมัน ภาวะเงินเฟ้อ รวมทั้งปัญหาฝนแล้งและน้ำท่วม ทำให้รัฐบาลต้องหันมาให้ความสำคัญต่อการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในระยะสั้น แผนพัฒนาฉบับนี้ จึงเป็นเพียงการเร่งบูรณะและปรับปรุงการบริหารทรัพยากรหลักของชาติ อย่างไรก็ตาม ได้มีการพบว่าการพัฒนามักตกอยู่กับคนรวยมากกว่าคนจน โดยมีคนจนที่มีจำนวนมากอยู่ในชนบทห่างไกล ถึง 11.5 ล้านคน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 5 พ.ศ. 2525 ถึง 2529 ในช่วงแผนพัฒนาฉบับที่ 5 นี้ ได้ปรับเปลี่ยนปรัชญาและทิศทางการพัฒนาใหม่ โดยมุ่งการพัฒนาในพื้นที่ยากจน หรือด้อยพัฒนาเป็นอันดับแรก นอกจากนั้นยังเริ่มเปลี่ยนวิธีการวางแผน จากรายโครงการมาเป็นการจัดทำแผนงานหรือโปรแกรมมิ่ง โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการพัฒนาชนบท และการพัฒนาชายฝั่งทะเล แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 6 พ.ศ. 2530 ถึง 2534 เศรษฐกิจไทยมีการขยายตัวในระดับสูง เน้นวัตถุประสงค์ของแผนพัฒนาทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นต่อการสนับสนุนการวางแผนจากระดับล่างขึ้นมาข้างบน และให้ความสำคัญต่อการปรับปรุง การบริหารและการทบทวนบทบาทของรัฐในการบริหารประเทศ สังคมไทยเริ่มเปลี่ยนแปลงจากสังคมชนบท ไปสู่ความเป็นสังคมเมืองมากขึ้น ทำให้วิถีชีวิตและความเป็นอยู่แบบไทยดั้งเดิมต้องมีการปรับเปลี่ยน เน้นการดำเนินชีวิตในรูปแบบสมัยใหม่ เน้นการบริการพื้นฐานที่มีอยู่แล้ว นำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 7 พ.ศ. 2535 ถึง 2539 เนื่องจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกส่งผลให้ภาวะเศรษฐกิจของไทยขยายตัวมากขึ้น รัฐบาลจึงปรับแนวคิดไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมุ่งรักษาระดับความเจริญเติบโตในระดับที่เหมาะสม ควบคู่ไปกับการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ การกระจายรายได้ที่เป็นธรรม ตลอดจนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อม ทำให้ประเทศไทยพ้นจากการถูกจัดให้เป็นประเทศยากจน ก้าวเข้าสู่ประเทศที่กำลังพัฒนา แต่การเติบโตดังกล่าวนั้นยังอยู่บนพื้นฐานของความไม่สมดุลของการพัฒนา เพราะมีปัญหาความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้ และผลประโยชน์ระหว่างภาคชนบทกับเมือง และระหว่างกลุ่มคนในสังคม ดังนั้นแม้เศรษฐกิจจะขยายตัว แต่สังคมยังคงมีปัญหา การพัฒนาจึงไม่ยั่งยืน การพัฒนาแบบยั่งยืน หมายถึงการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การบริหาร ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 8 พ.ศ. 2540 ถึง 2544 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการวางแผนการพัฒนาประเทศ และแผนการปฏิรูปความคิดและคุณค่าใหม่ของสังคมไทย ที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม คือเป็นแผนพัฒนาฉบับแรกที่เปิดโอกาสให้คนไทยทุกสาขาอาชีพและทุกภูมิภาคเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นและกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศตั้งแต่เริ่มการจัดทำแผนนั่นเอง โดยแนวคิดพื้นฐานในการพัฒนายังคงเน้นการพัฒนาแบบยั่งยืน เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การบริหาร ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ต่อเนื่องจากแผนพัฒนาฉบับที่ 7 พร้อมทั้งได้ปรับเปลี่ยนวิธีพัฒนาแบบแยกส่วนมาเป็นบูรณาการ ในทุกมิติอย่างเป็นองค์รวม โดยเน้นคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา และกำหนดให้เศรษฐกิจเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่ง ที่ช่วยพัฒนาให้คนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมทั้งดูแลผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนและสังคม ตลอดจนมุ่งรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมากกว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจในระดับสูง เช่นในอดีตที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับ ในปีแรกของการพัฒนาของประเทศไทยนั้น จริงๆแล้วเราก็เผชิญกับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจทำให้ต้องมีการปรับแผน โดยเน้นการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ การลดผลกระทบต่อการพัฒนาคนและสังคม ตลอดจนการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจให้เข้มแข็ง ซึ่งวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนั้นได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และแนวทางตามแผนพัฒนาฉบับที่ 8 คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2540 มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติทำการปรับแผนพัฒนาฉบับที่ 8 ให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางด้านมหภาคที่ได้ตกลงกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF และต่อมาในวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2540 คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้พิจารณาปรับปรุงกรอบและทิศทางของแผนพัฒนาฉบับที่ 8 ให้สอดคล้องกับภาวะปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่ 9 พ.ศ. 2545 จนถึง พ.ศ. 2549 ได้มีการอัญเชิญปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาเป็นปรัชญานำทางในการพัฒนาประเทศตลอดจนการบริหารประเทศ โดยยึดหลักทางสายกลางควบคู่ไปกับกระบวนทัศน์การพัฒนาแบบบูรณาการในทุกมิติ อย่างเป็นองค์รวม ที่มีคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาต่อเนื่องจากแผนพัฒนาฉบับที่ 8 โดยให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาจากวิกฤตเศรษฐกิจให้ลุล่วง และสร้างฐานเศรษฐกิจภายในประเทศให้เข้มแข็งและมีภูมิคุ้มกันต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก ขณะเดียวกันก็มุ่งพัฒนาที่สมดุลทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองการบริหารทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและความอยู่ดีมีสุขของคนไทย ได้มีการกำหนดแนวทางการพัฒนาระบบการบริหารจัดการที่ดีอย่างต่อเนื่องจากแผนพัฒนาฉบับที่ 8 คือหลักความคุ้มค่าหลักความรับผิดชอบ หลักการมีส่วนร่วม หลักความโปร่งใส หลักนิติธรรมและหลักคุณธรรมนั่นเอง นอกจากนี้ยังได้มีการจัดทำแผนเรื่องการบริหารความเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยให้ความสำคัญกับการผลักดันให้เกิดการปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงาน ตลอดจนพลังสังคมในทางบวก สนับสนุนการทำงานของหน่วยปฏิบัติ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีการปรับ ระบบการจัดสรรงบประมาณที่เน้นผลสัมฤทธิ์ กระจายสู่ท้องถิ่นชุมชนอย่างสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ ควบคู่ไปกับการผลักดันให้ภาครัฐ มีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาเพื่อลดความขัดแย้งในสังคม และพัฒนาระบบและกลไกการติดตามประเมินผลสร้างตัวชี้วัดต่างๆ ตลอดจนพัฒนาระบบฐานข้อมูลโครงข่ายข้อมูลข่าวสารในทุกระดับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 พ.ศ. 2550 ถึง 2554 ยังคงยึดอยู่กับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาใช้เป็นแนวปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจากแผนพัฒนาฉบับที่ 9 ควบคู่ไปกับการพัฒนาแบบบูรณาการในทุกมิติอย่างเป็นองค์รวม ที่ยึดคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาต่อเนื่องจากแผนพัฒนาฉบับที่ 8 เพื่อให้การพัฒนาและการบริหารประเทศนั้นเป็นไปในทางสายกลาง บนพื้นฐานดุลยภาพเชิงพลวัตของการพัฒนาที่เชื่อมโยงทุกมิติของการพัฒนาอย่างบูรณาการ ทั้งมิติในเรื่องของคน สังคม เศรษฐกิจ การเมือง การบริหารและสิ่งแวดล้อม โดยมีการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล และใช้หลักความพอประมาณ ให้เกิดความสมดุลระหว่างมิติทางวัตถุกับจิตใจของคนในชาติ ความสมดุลระหว่างความสามารถในการพึ่งตนเอง และความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก ความสมดุลระหว่างสังคมชนบทและสังคมเมือง โดยมีการเตรียมระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ด้วยการบริหารจัดการความเสี่ยง ให้เพียงพอพร้อมรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกประเทศ ทั้งนี้การขับเคลื่อนระบบหรือกระบวนการพัฒนาทุกขั้นตอนนั้น ต้องใช้ความรอบรู้ในการพัฒนาด้านต่างๆด้วยความรอบคอบ เป็นไปตามลำดับขั้นตอนและให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของสังคมไทย รวมทั้งเสริมสร้างศีลธรรมและการสำนึกในคุณธรรมจริยธรรม ในการปฏิบัติหน้าที่และดำเนินชีวิตด้วยความเพียร อันจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตต่อไป แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 11 พ.ศ. 2555 จนถึง พ.ศ. 2559 ยังคงมีความต่อเนื่องจากแนวคิดของแผนพัฒนาฉบับที่ 8 จนถึงฉบับที่ 10 โดยยังคงยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการพัฒนาแบบองค์รวมที่ยึดคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา และการสร้างสมดุลในการพัฒนาที่เชื่อมโยงกันในทุกมิติอย่างบูรณาการ และเป็นองค์รวม พร้อมทั้งได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาประเทศในระยะยาว โดยมุ่งพัฒนาไปสู่ สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 พ.ศ. 2560 ถึง 2564 แผนพัฒนาแห่งชาติฉบับที่ 12 นี้ได้จัดทำขึ้นในช่วงเวลาของการปฏิรูปประเทศ ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และเชื่อมโยงกันใกล้ชิดมากขึ้น โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นปรัชญานำทางในการพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่องจากแผนพัฒนาในฉบับที่ 9 จนถึงฉบับที่ 11 เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและช่วยให้สังคมไทยสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคง เกิดภูมิคุ้มกัน และมีการบริหารการจัดความเสี่ยงอย่างเหมาะสม ส่งผลให้ประเทศนั้น พัฒนาสู่ความสมดุลและยั่งยืน ในการจัดทำแผนพัฒนาฉบับที่ 2 นี้ ได้จัดทำบนพื้นฐานของยุทธศาสตร์แห่งชาติ 20 ปี พ.ศ. 2560 จนถึง พ.ศ. 2579 ซึ่งถือว่าเป็นแผนแม่บทหลักของการพัฒนาประเทศ และเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งการปรับโครงสร้างของประเทศไทย ให้ไปสู่ประเทศไทย 4.0 ตลอดจนประเด็นการปฏิรูปประเทศ นอกจากนั้นได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วน ทั้งระดับกลุ่มอาชีพ ระดับภาค และระดับประเทศ ในทุกขั้นตอนของแผนอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น และต่อเนื่องเพื่อร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ และทิศทางของการพัฒนาประเทศ ตลอดจนรวมทั้งการจัดทำรายละเอียดยุทธศาสตร์ของแผน เพื่อมุ่งสู่ความมั่นคง มั่นคั่ง และยั่งยืน การพัฒนาประเทศในระยะของแผนพัฒนาฉบับที่ 12 นี้จะมุ่งบรรลุเป้าหมายที่จะสามารถต่อยอดในระยะต่อไป ให้บรรลุถึงการพัฒนาในระยะยาวตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมีหลักการสำคัญของแผนพัฒนาด้วยกัน 6 ข้อดังนี้คือ 1. ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการพัฒนาทุกมิติอย่างสมเหตุสมผล 2. ยึดคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา มุ่งสร้างคุณภาพชีวิตและสุขภาวะที่ดีสำหรับคนไทย พัฒนาคนให้มีความเป็นคนที่สมบูรณ์ มีวินัยใฝ่รู้ มีความรู้ มีทักษะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีทัศนคติที่ดี รับผิดชอบต่อสังคม มีจริยธรรมและคุณธรรม 3. ยึดวิสัยทัศน์ภายใต้ยุทธศาสตร์ 20 ปี มาเป็นกรอบของวิสัยทัศน์ประเทศไทยในแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 12 นี้ เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ประเทศไทยให้มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือเป็นคติพจน์ประจำชาติไทยว่ามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนั่นเอง 4. ยึดเป้าหมายอนาคตประเทศไทยปี 2579 ที่เป็นเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนำมาเป็นกรอบในการกำหนดเป้าหมายที่จะบรรลุให้ได้ภายใน 5 ปีแรก และเป้าหมายในระดับย่อยลงมา โดยที่เป้าหมายและตัวชี้วัดในด้านต่างๆนั้นต้องมีความสอดคล้องกับกรอบเป้าหมายที่ยั่งยืน 5. ยึดหลักการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เน้นลดความเหลื่อมล้ำและการขับเคลื่อนการเจริญเติบโตจากการเพิ่มผลผลิตบนฐานของการใช้ภูมิปัญญาและนวัตกรรม และสุดท้าย หลักการสำคัญคือ 6. ยึดหลักการนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างจริงจังให้ได้ภายใน 5 ปี ที่ต่อยอดไปสู่ผลสัมฤทธิ์ที่เป็นเป้าหมายระยะยาว จากการที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินั้น เป็นนกลไกเชื่อมต่อในระดับแรก ที่จะกำกับและส่งต่อแนวทางของการพัฒนาและเป้าหมายในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ทำให้เกิดการปฏิบัติในทุกระดับและในแต่ละด้านอย่างสอดคล้องกันนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการสรุป สาระสำคัญ หรือหลักการสำคัญสำคัญนะครับของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ตั้งแต่ฉบับที่ 1 จนถึงฉบับที่ 12 นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ความรู้และสาระที่จำเป็น สร้างความเข้าใจในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติกัน ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ที่ลุงได้เล่าให้ฟังนี้ แล้วเรากลับมาพบคลิปต่อไปจากลุงเล่าเรื่อง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ